ปิดช่องแคบเฮอร์มุซ ยุโรปเดือดร้อนหนัก นาโต้ประกาศร่วมสหรัฐอิสราเอลรบอิหร่าน วันที่ 23 มิถุนายน 2568 ศึกอิสราเอลอิหร่าน วันนี้บานปลายแล้วนะคะ เมื่อสหรัฐลงมือทางการทหารออกหน้าถล่มศูนย์นิวเคลียร์อิหร่าน ตามคำเรียกร้องของอิสราเอล ขณะที่อังกฤษเยอรมนีขับเคลื่อนกำลังทหาร แล้วก็ขู่อิหร่านห้ามโจมตีสหรัฐในทุกกรณีคำตอบของอิหร่านคืออะไร คือรัฐสภาอิหร่านอนุมัติปิดช่องแคบเฮอร์มุซ ตอบโต้สหรัฐตะวันตกและอิสราเอลอย่างถึงที่สุด นี่ไม่ใช่สัญญาณยอมจำนนแม้แต่น้อย ทั้งประชาชนชาวอิหร่าน หลายเมืองได้พากันออกมาเดินขบวน สนับสนุนรัฐบาลและกองทัพด้วยฉันทามติให้ตอบโต้อิสราเอลและสหรัฐอย่างจริงจังคำขวัญอิสราเอลจงพินาศสหรัฐจงล่มสลาย เพิ่มเกือบจะทั่วทุกเมืองใหญ่ ใครที่คิดจะอ่อนข้อให้สหรัฐและยิว ตอนนี้ไม่กล้าหือนะคะมาออกฤทธิ์ออกเดชตอนนี้มีสิทธิ์โดนรุมยำค่ะ เรียกว่าทั้งประชาชน ทั้งทหาร ทั้งนักการเมือง ไฟเขียวให้รบเป็นเอกภาพ ยิ่งกว่าการชักธงแดงเหนือมัสยิดใหญ่ของอิหร่านด้วยซ้ำการประกาศปิดช่องแคบเฮอร์มุซอย่างเป็นทางการ มันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ปฏิบัติการทางทหารก็จ่อให้เห็นอีกไม่นาน เพราะเรือพิฆาตของอังกฤษอยู่แถวๆมหาสมุทรอินเดียนะคะ ซุ่มอยู่แถวอ่าวโอมาน ใกล้ช่องแคบเฮอร์มุซ ที่สำคัญมีการเคลื่อนไหวทางทหารที่ฐานทัพใหญ่สหรัฐในซาอุดิอาระเบียและบาเรนด้วย ช่องแคบเฮอร์มุซนั้นสำคัญอย่างไรสำคัญที่สุดต่อโลกด้านพลังงาน มีน้ำมันประมาณ 20 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ จำนวนเรือที่ผ่านช่องแคบเฮอร์มุซเนี่ยเท่ากับ1 ใน 3 ของทั้งโลกเลยนะ เนี่ยหยุดเมื่อไหร่เจ๊งบงกันหมดทั้งโลกมา ตอนนี้กลายเป็นกลไกอำนาจของอิหร่านคือเป็นไพ่เด็ดของอิหร่านในการสู้รบทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งนี้ การหยุดชะงักเพียงเล็กน้อยในช่องแคบเฮอร์มุซอาจทำให้ราคาน้ำมันโลกผันผวนอย่างรุนแรง ส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานของพลังงานทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมัน ราคาก๊าซนักวิเคราะห์ต่างคาดว่า ราคาน้ำมันมีสิทธิ์จะทะลุไปถึง 150 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ถ้ากดปุ่มหยุดปั๊บถล่มเรือสักลำอุดช่องแคบเฮอร์มุสปุ๊บเรียบร้อยเลยถ้าเรือร่มเรือรบไม่ว่าเรือรบหรือเรือพาณิชย์ปิดจริงๆเคลื่อนไม่ได้ตอนนี้เส้นทางน้ำมันแห่งนี้เนี่ยได้เปลี่ยนสมดุลแรงกดดันจากสหรัฐและยุโรปให้ต้องทำตามข้อเรียกร้องอิหร่านสำเร็จแล้วเมื่อในอดีตครั้งนี้นี่คือไพ่ตายไม้เด็ดของอิหร่านอีกไม้หนึ่งเศรษฐกิจโลกกระทบแน่จะถดถอยยาวเนื่องจากอุปทาน LNG คือก๊าซธรรมชาติเหลวซึ่งขนกันทุกวันเนี่ยหยุดชะงักโดยเฉพาะที่จะไปยุโรปและเอเชียเพราะว่ากาตาร์นี่ส่งให้เอเชียนะคะเมื่อกาตาร์ชะงักก็เรียบร้อยเลยยุโรปจะต้องเผชิญกับวิกฤตพลังงานอีกครั้งแน่นอนเพราะราคาแก๊สราคาไฟฟ้าราคาน้ำมันล้วนแล้วจะพุ่งกระฉูดไอ้เก่าก็พุ่งอยู่แล้วเพราะต้องไปซื้อของราคาแพงแต่แอบไปซื้อจากเรือกองเรือเงาของรัสเซียด้วยมันก็เพลา ตอนนี้ หลายดอกเลยวิกฤตแน่เงินเฟ้อแน่นอนเลยไม่ใช่แค่ที่ยุโรปแต่ทั่วโลกนะคะจะสูงขึ้นเพราะห่วงโซ่อุปทานปิโตรเคมีเชื้อเพลิงโรงกลั่นต่างๆต้องหยุดชะงักแน่นอนดีเซลเชื้อเพลิงเครื่องบินพลาสติกและอื่นๆอีกมากมายความวิตกเหล่านี้ไม่เกินความเป็นจริงนะคะเป็นความจริงที่อยู่เบื้องหน้าแล้วเช้าวันนี้ยังมีรายงานอีกนะคะว่าเรือบรรทุกน้ำมันสัญชาติอังกฤษหันหัวเรือกลับแล้วไม่กล้าผ่านช่องแคบเฮอร์มุสค่ะหลังได้ยินข่าวว่าอเมริกันถล่มศูนย์นิวเคลียร์อิหร่านนายกรัฐมนตรีสตาร์เมอร์สของอังกฤษประกาศว่าหากอิหร่านโจมตีทรัพย์สินสหรัฐในตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นอะไรเราจะถือว่าอิหร่านละเมิดนาโต้และเราจะร่วมศึกโจมตีอิหร่านทันทีแม้นาโต้จะไม่ประกาศก่อสงครามกับอิหร่านอย่างเป็นทางการแต่ว่าพฤติกรรมมันเดินหน้าไปเรียบร้อยแล้วไม่ต่างจากทรัมป์เลยท่าทีของนาโต้ชัดเจนมากในการเข้าร่วมศึกกับสหรัฐและอิสราเอลโจมตีหรือลุยกับอิหร่านสหรัฐเยอรมนีเพิ่งส่งเครื่องบินขนส่งทางทหารใหม่ให้อิสราเอล 14 ลำนะคะแน่นอนบรรทุกยุทโธปกรณ์เพียบเรือบรรทุกเครื่องบินของอังกฤษของสหรัฐซุ่มอยู่ที่เมดิเตอร์เรเนียนแวบๆออกมาตลอดเวลาใกล้ฐานทัพร่วมสหรัฐอังกฤษที่ไซปรัสที่นั่นก็คึกคักเลยเสริมกำลังทหารเสริมอุปกรณ์ ต่อต้านอากาศยานมีบินทิ้งระเบิดทั้ง B-52 รุ่นเก่าทั้ง B-12 สเตลรุ่นใหม่ที่เป็นเครื่องบินล่องหนเพิ่มจำนวนในฐานทัพดิเอโกกราเซียกลางมหาสมุทรอินเดียด้วยเห็นไหมคะคือขยับขยายเตรียมลุยเมื่อเป็นเช่นนี้ในที่สุดการปิดช่องแคบเฮอร์มุสก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงคือยังไงก็ต้องปิดแต่วันไหนกดปุ่มปุ๊บราคาน้ำมันพุ่งแน่เรียกว่าหนักกันทั้งโลกค่ะและผู้ที่จะเดือดร้อนค่าต้นทุนการผลิตก่อนใครก็คือยุโรปและสหรัฐอเมริกาเองแต่สหรัฐก็หวังว่าจะได้ราคาน้ำมันมาทดแทนกระแสต่อต้านสงครามในยุโรปผุดขึ้นอีกครั้งแล้วค่ะไม่เว้นในสหรัฐและสองพรรคใหญ่ทั้งที่พรรคที่สนับสนุนทรัมป์เองอย่างริพับลิกันก็รับไม่ได้คือเดโมแครตกับริพับลิกันเปิดประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์ในสภาคองเกรสแล้วค่ะนอกจากนี้นักเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพและก็ประชาชนทั่วไปออกมาชุมนุมประท้วงต่อต้านสงครามแต่ละเมืองนับพันนะคะออกมาเดินขบวนบนท้องถนนที่ Times Square แมนฮัตตัน นิวยอร์กและวอชิงตันดีซีมาอีกแล้วค่ะจับตาแนวรบตะวันออกกลางผุดรอบอิสราเอลแน่จากปาเลสไตน์เยเมนเลบานอนอิรักซีเรียและแนวรบทะเลแดงจะกลับมาเดือดระอุอีกครั้งเมื่อเยเมนประกาศสิ้นสุดสัญญาหยุดยิงกับสหรัฐไม่ว่าเรือรบหรือเรือพาณิชย์ของสหรัฐและนาโตจะกลายเป็นเป้าหมายของการยกระดับของเยเมนนับจากนี้เป็นต้นไปค่ะ